เอาเอา
มาดูครับบ่อที่สอง
เอายัง เอา
ที่เดิมบ่อที่สอง ผ่านไปแล้ว
โอ้โหรู้ยัง เงียบสบาย พายเรือไปดิ ดาวดาแกเนี่ย พายเรือไปสิ
ทำไมเม็ดมันขึ้นอย่างนั้นอ่ะ เช้าแล้วนะครับดูจะมีตัวปลาเปล่า
อะไรชิบหายเนี่ย
นี่นะครับ
ไม่มีปลา ฮะ
โอ้ เหมือนเดิมนะครับสองตัวโล
ซ้ายซ้ายมือซ้ายมือจะมีลูกกล้องถ่ายได้ แกพายเรือมาใกล้ๆมันนะวะ
น้ำนิ่งๆนะครับพี่น้องครับผม โอ้โหขาดแหไปแล้วครับหนึ่งตัว
พายเรือแล้ว
จะปวดขี้บ่ พายเรือนั่น เอ็งแหปานปวดขี้เลย ไม่ไอ้เงี้ย
ดูปลานิลสวยๆ
เดี๋ยวไหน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 เร็ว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 
ระวัง
ถ่ายแล้ว มาดูนะครับแหที่นี่ แหที่สองโอ้โดดไปแล้ว
เอามานะครับพี่น้องครับพี่น้องเสียนแหนะครับแหสองครับแหสองครับ
นี่ แหสองนี่
นี่นะครับ
แปดเซนนะครับมาดู
ดูนะครับแปดเซนนะครับ
โอ้
อู้ปลาช่อนไซส์ใหญ่ครับ ปลาช่อนสองตัวเลยครับ
ปลาช่อนสองตัวโลกว่านะครับอ้วนตุ๊บ
เอานะครับพี่น้องครับเบิ้งนะครับ
นี่นะครับดู
จะทำการลงเร็วๆนี้นะครับ
ดูปลานิลปลาช่อนนะครับ
เดี๋ยวรอคุยราคาครับ อ่าเทสโดยทีมงานปีศาจสุรานะครับ
บ่อนี้ปลาช่อน สามสิบโล
จะลงจะลงวันเดียวครับจะลงวันเดียวสี่โบ สี่หรือสาม
สี่
สี่สี่โบด้วยครับพี่น้อง เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวครับ
ขออนุญาตสต็อปคลิปปลดปลาโกนนะครับ
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับผม
ปลาเยอะกุ้งก็เยอะ
มาดูต่อกันนะครับบ่อที่สองเทส ต่อ เมื่อกี้โดนปลาโดนไปปลานิล สองตัวโลแล้วก็ ปลาช่อน
การลงเร็วนี้เด้อ
มาเทสด้วยทีมงานทีมงานปีศาจสุราจะลงเร็วๆนี้ ดูนะครับ หวานและสาวเลยดู โอ้น้ำหมุยเต็มเลยครับดู
ข้างหน้าคุณ นี่นะ คุณนะ โอ้ ท่อใหญ่บ่ ท่อพูดนี่บ่ครับ
โอ้ขึ้นมาแล้วครับปลาตะพินเอ้ย ทับทิม
น้ำนิ่งๆนะจ๊ะ พี่น้องเสียนแห
โอ้ดู ทับทิมปลานิลไทยสวย
สองตัวโล
สองตัวโล ลงไปดูอีกแหนะครับ
การปล่อยนะครับ
มาดูอีกแห
เรารู้แล้วนะครับบ่อนี้
พี่น้องเสียนแหเบิ่งอีกแหหนึ่งนะครับ
คือมาเท่แต่ว่ามันใส่แว่น
มันลงมา
เออนี่ นี่ครับ ทำการปล่อยปลาทับทิมปลานิล
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อ
โอ้
ได้มาทางนี้ได้ไหมพยายามไม่สาว
ได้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  มาดูนะครับเมื่อกี้เหมือนชนแห นี่นะครับนี่เหมือนชนแห
สองโบ
เหมือนชนแหนะดู
มาเดินมา
โอ้ดู
ครับนี่ครับไม่รู้ครับตัว
ปลาอะไรนะครับนี่
มันใหญ่
ชนแหใหญ่ๆ โอ้ปลานิลโอ้ปลาเล็ด
พี่น้อง
โอ้ปลาเล็ด ประมาณสองสามโล โอ้ดูครับปลานิลเต็มแหอยู่เลย
แน่นอนครับ ดูปลาเด้อ เอา
ปื๊ด
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
โอ้ ขนาดติดต่อนะครับดู เดี๋ยวขอเวลาเดินแป๊บหนึ่ง
อันนี้ก็ อันนี้มันติดขยะมาเด้อ อ่ะพี่น้องพี่น้องเบิ่งปลาเล็ดนะครับ
นี่ครับมาดูปลาเล็ดนี่จะเทียบตัว
นี่นะครับผม
ให้ดู
เอาแกลลอน
นี่ดูแกลลอน
เบิ่งแกลลอนเด้อ
เกือบเท่าแกลลอนดู
ครับถ่ายถ่ายรูปก่อนกดถ่ายรูปก่อน ไปยัง
ไปแล้ว
อ่าพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อครับนี่
เดี๋ยวนะครับ
จะทำการลงเร็วนี่แหละครับเดี๋ยวรอคุยกับเจ้าของบ่อกันครับ ถ้าราคาได้ก็จะทำการลงที่ห้าเด้อ ทำบ่อปิดครับวันวันเดียวสี่บ่อ
เตรียมแรงไม่พอ
เตรียมแรงมาให้พอนะครับ บ่อไม่ใหญ่ครับบ่อไม่ใหญ่ นี่แหละซ้ำนี่แหละ บ้านหมูข่อย บอ ซ้ำนี่แหละครับ ครับ
ดูนะครับนี่ น้ำมุยมุย นี่
อ้าวโอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมทำการปลดปลาสักครู่นะครับ